จริงๆมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่แบบเวลาเจอคอมเมนต์แล้วเราจะรู้สึกแย่แล้วนักเขียนจะเจอสิ่งนี้เป็นประจำเนาะปกติก็ แรกๆก็รู้สึกแบบ take it personal เหมือนกันแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ถ้าทำอย่างเงี้ยไม่ไหวเราเขียนต่อไม่ได้แน่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็หนึ่งเลยเราอาจจะต้องแบ่งส่วนตัวจะแบ่งคอมเมนต์ออกเป็นประมาณ3ประเภทก็คืออันแรกก็คือดีต่อใจดีต่องานนะคะอันนี้เขาก็จะคอมเมนต์ชื่นชมแล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้แบบ พัฒนางานของเราได้เนาะอย่างที่สองก็คืออาจจะไม่ดีต่อใจแต่มันดีต่องานอันนี้จะเป็นคอมเมนต์ที่เขาวิพากษ์งานเราในเชิงว่าโอเคเราปรับปรุงได้ตรงไหนเพิ่มเติมได้อีกตรงไหนนะคะอันนี้ให้เก็บมาพัฒนาเนาะกับอันที่3ก็คือไม่ดีต่อใจไม่ดีต่องานอันนี้ ให้แบบว่า delete ทิ้งออกไปจากหัวเลยไม่เอาเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะพอเราแยกแยะประเภทคอมเมนต์ได้อะเราก็จะรู้ว่าเราควรที่จะรับคอมเมนต์แบบไหนเข้ามา ชื่ออิสรีศิริวรรณกุลธรนะคะนามปากกา Sammon ค่ะก็เป็นนักเขียนนวนิยายนะคะแล้วก็เขียนบทซีรีส์ด้วยค่ะ ทางหมอก็จะเป็นหมอเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะจบเฉพาะทางเวชศาสตร์ครอบครัวแล้วก็ปัจจุบันก็ยังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ รับราชการค่ะแล้วก็ยังเป็นหมอ full time ด้วยแล้วก็เป็นนักเขียนด้วยค่ะ เวชศาสตร์ครอบครัวจะเป็นหมอที่ดูคนไข้แบบองค์รวมนะคะดูทั้งกายใจสังคมจิตวิญญาณแล้วก็ลงดูเป็นเขาเรียกว่า first contact นะคะก็คือจะเป็นหมอ primary care ที่เวลาคนไข้ป่วยเป็นอะไรก็จะต้องมาหาเราก่อนแล้วก็ดูทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุดูไปจนถึงระยะสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลงไปดูในชุมชนทำงานกับชุมชนด้วยเยี่ยมบ้านอย่างเงี้ยค่ะเป็นหมอที่ดูแลค่อนข้างกว้างแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยจะทำงานในแผนกประคับประคองก็คือดูแลผู้ป่วยที่แบบเขามีระยะเวลามีชีวิตเหลืออยู่อย่างจำกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะดูแลให้เขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็จากไปอย่างสงบค่ะ สมัยก่อนชื่อจริงชื่ออะสมา ASAMA แล้วทีเนี้ยเวลาสมัยก่อนนะคะจะเล่นเว็บบอร์ดวาดรูปแบบ fan art หรือว่าวาดรูป original ตัวเองอะลงเว็บบอร์ดแล้วใช้นามปากกาว่า ASAM ตัดตัว A หลังออกอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเรียกแทนตัวเองว่าแซมอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็เรียกไปเรียกมาก็มีคนในเว็บบอร์ดนั่นแหละมาเรียกเราแบบ Sammon Sammon อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยน่ารักก็เลยแบบว่า หยิบมาใช้เลย <laughs> ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะชื่อเล่นจริงๆเราชื่อว่าเอิงเอยแต่ว่า พอได้ทำงานกับต่างประเทศหรือว่าแบบได้โคกันกับนานาชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาออกเสียงเอิงเอยไม่ได้ ไม่ได้แบบไม่ได้เลยใช่เราก็เลยต้องมีเหมือนชื่อที่เป็นชื่อเรียกง่ายๆสำหรับทุกคน อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแซมแล้วก็ตอนนี้ก็คือในวงการก็เรียกแซมกันหมดเลย จริงๆอ่ะเขียนตั้งแต่เด็ก เลยค่ะก็คือชอบอ่านนิยายเริ่มต้นจากชอบอ่านก่อนตอนเด็กสักแบบป.3 ป.4 เนี่ยก็คืออ่านแฮร์รี่พอตเตอร์เสร็จปุ๊บก็ไปกวาดอ่านนิยายทุกเล่ม <laughs> ในห้องสมุดโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าการได้อยู่กับ fiction น่ะมันเป็นสิ่งที่ enjoy แล้วเรามีความสุขมากๆพอเริ่มอ่านเยอะๆก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะสร้าง fiction ของเราเองอย่างเงี้ยค่ะก็หัดเขียนเลยตั้งแต่ประถมป.5 ป.6 ก็เขียนในสมุด แบบว่าเขียนเรื่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขียนเล่าเรื่องเล่านู่นเล่านี่เล่านั่นแล้วก็ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นจริงๆแต่ว่าที่เริ่มจริงจังเนี่ยก็คือตอนเรียนอยู่ปี5ค่ะตอนนั้นเนี่ยเป็นนักศึกษาแพทย์แล้วก็เราวนแผนกจิตเวชนะด้วยความชอบอย่างที่บอกไป มันแรงบันดาลใจมันมาเยอะมากเลยคือแบบโอ้โหเราอยากจะสร้าง fiction อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับจิตเวช ก็เลยแบบอ่ะลองสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขียนออกมาแต่ก็เขียนเก็บไว้เองคนเดียวเหมือนเดิม <laughs> จริงๆแล้วตั้งแต่ประถมจนถึงปี5เนี่ยไม่ได้ทิ้งการเขียนเลยนะคะคือจะเขียนอะไรไม่รู้ตลอดเวลาเขียนไม่จบเขียนพล็อตเขียนขึ้นโครงทิ้งเอาไว้ในคอมไม่มีใครอ่านไม่มีใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลอดเวลาก็จะมีแค่เพื่อนสนิทไม่กี่คนที่แบบเราอาจจะส่งให้อ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เคย publish แบบ public ออกไปอย่างเงี้ยค่ะก็ เขียนมาตลอดแล้วก็ปี5เนี่ยเป็นปีที่เราตัดสินใจว่าเราจะ public ก็เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันมีแบบกระแส BL มันเริ่มมาแล้วเพื่อนก็ส่งนิยายวายเรื่องนึงมาให้อ่านในเว็บไซต์เด็กดี ใช่อ่านเสร็จปุ๊บชอบมากเลยอะคือแบบเอ้ย เราอยากจะลองเอาที่เราเขียนมากมายแล้วก็ทิ้งไว้เนี่ยเอามา publish บ้างก็เลยอ่ะตัดสินใจว่า เรื่อง diagnosis การวินิจฉัยเนี่ยค่ะก็เลยเป็นเรื่องแรกที่เราได้ลองลงเว็บไซต์เด็กดีซึ่งก็ อันนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่ทุกวันนี้ ค่ะ ดีใจค่ะก็ มันก็ตื่นเต้นแน่นอนแหละคือแบบว่าสิ่งที่เราเขียนมันกำลังจะได้เป็นภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นหนึ่งในความฝันสูงสุดของนักเขียนเหมือนกัน ก็ เพราะว่าช่วงที่เราอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วเขาเอาไปทำเป็นภาพยนตร์อันนี้เพราะว่ารู้สึกว่าแบบโหมันเป็นความใฝ่ฝันของเราเลยที่ได้เห็น live action ของตัวหนังสือของงานที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องพูดถึงว่าถ้ามันเป็นงานของเราอะแล้วมันได้เป็นภาพแบบนั้นน่ะโอ้ก็ดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณทาง ค่ายทีวีทันเดอร์ที่มองเห็นนะคะ ถ้าเขาไม่ได้มองเห็นว่าแบบงานของเราอ่ะกับเป็นสิ่งที่เขากำลังมองหาพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะไม่มีเราทุกวันนี้เหมือนกันค่ะก็แบบ พอดีเป็นจังหวะที่ดีพอดีโชคดีด้วยแหละค่ะที่เขากำลังมองหาเรื่องที่เหมาะสมกับน้องแม็กกับน้องตุลนะคะตุลภากรเนาะที่เขาเล่นเป็นครูแทนกับหมอบันแล้วก็มาเจอเรื่องของเราพอดีที่รู้สึกว่าช่วงวัยของตัวละครมันเหมาะกับเขา คิดว่าน่าจะเป็นหมอค่ะ ใช่ค่ะคิดว่าน่าจะเป็นหมอเพราะว่าอาชีพหมอเนี่ยมันให้อะไรเราเยอะ ค่ะมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยแต่ว่า ในใจลึกๆเนี่ยเวลาได้อยู่กับคนไข้เราก็ happy เหมือนกันที่แบบ เราได้รักษาในสิ่งที่เขาทุกข์ทรมานแล้วมันหายแล้วเขา happy ชีวิตดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นหมอโดยไม่เป็นนักเขียนจริงๆอ่ะสองอาชีพเนี้ยมันส่งเสริมกันนะคะจริงๆไม่ได้อยากตอบอย่างใดอย่างหนึ่งเลยอ่ะจริงๆอยากตอบว่าถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะเขียนกับเป็นหมอคู่กันไปเนี่ยแหละค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เขียนเนี่ย เรามันส่งเสริมกันน่ะถ้าไม่เขียนเราก็คงเครียด จนเป็นหมอไม่ได้ ถ้าเราไม่เป็นหมอเราก็คงไม่มีเรื่องราวอะไรไปเขียนเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะสองอาชีพเนี่ยมันส่งเสริมกันสำหรับตัวแซมค่ะ คุณหมอท่านหนึ่งนะคะเขาเป็นชื่อว่าคุณหมอกันตพัฒน์เนาะเขาก็เป็นหมอเวชศาสตร์ครอบครัวแบบนี้แหละแล้วก็เป็นหมอที่ มี passion ในการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายนะคะเขาก็ไปศึกษามาแล้วทีเนี้ย เขาก็ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งเนาะแล้วก็ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ สารวัตรวสันต์นะคะที่เป็นตัวเอกอีกคนนึงเนาะเขากลับบ้านมาที่ชุมชนนี้ที่แบบหมอเขาดูแลแล้วก็ กลับมาปุ๊บปรากฏว่ามาไม่ทันคุณแม่ของเขาคุณแม่ของเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วคุณแม่ของเขาเสียชีวิตไปก่อนนะคะซึ่งคุณหมอคนสุดท้ายที่ดูแลคุณแม่ของสารวัตรวสันต์ก็คือคุณหมอกันตพัฒน์ ใช่พอกลับมาปุ๊บปรากฏว่าเกิดเรื่องก็คือผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ในชุมชนนั้นน่ะเสียชีวิตที่บ้าน รัวๆอย่างปริศนาแล้วก็ ตัวเลขการเสียชีวิตของผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่เสียที่บ้านเนี่ยสูงขึ้น ใช่ค่ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ แล้วดูเหมือนว่าคนไข้ทุกคนเนี่ยจะเป็นคนไข้ของคุณหมอกันตพัฒน์หมดเลย ก็จะมีคุณหมอแล้วก็ตำรวจที่แบบ ทีนี้สองคนนี้ก็จะเข้ามาเหมือนแบบ ทำความรู้จักกันแล้วก็มันก็จะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์คู่ขนานไปกับคดีที่แบบ เอ้ยหมอมีส่วนหรือเปล่านะ การุณยฆาตเหรอคะมันก็เป็นคำที่ เราได้ยินกันบ่อยขึ้น ในช่วงหลังๆจริงๆแล้วอ่ะคำคำนี้ ถูกเข้าใจผิด มาพอสมควรนะคะว่ามันคืออะไรแต่ว่าโดยรากศัพท์ของการุณยฆาตเนี่ยมันมาจากคำว่ายูทานาเซียนะคะยูทานอสก็คือการตายที่ดีเนาะแต่ว่าการุณยฆาตมันน่าจะไปใกล้เคียงกับคำว่า mercy killing มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะการุณยฆาตเนี่ยก็คือเป็นการกระทำเพื่อ โดยอาจจะโดยแพทย์โดยบุคลากรหรือว่าโดยคนไข้เองที่เป็นลักษณะของคนไข้ assist ในการให้ตัวเองจากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ให้ยุติความทุกข์ทรมาน จากอาการเจ็บป่วยของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ผิดกฎหมายในประเทศไทยนะคะถูกกฎหมายในบางประเทศเนาะ ก็เป็นหลักการที่ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่อย่างมากมายว่ามันทำได้ในประเทศไทยหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ทำงานใน field ของผู้ป่วยระยะท้ายแซมก็จะได้ยินคำนี้จากผู้ป่วยเองด้วยอย่างเช่นแบบ คุณหมอการุณยฆาต เลยได้ไหมเพราะว่าทรมานมากแล้วไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ยินคำคำนี้มาเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งทีมบุคลากรสาธารณสุขด้วยกันเองก็ยังเข้าใจผิดบางคนนะเข้าใจผิดว่าการให้ยามอร์ฟีนของหน่วยประคับประคองหน่วย palliative care เนี่ยคือการการุณยฆาตอะไรอย่างเงี้ยมันยังเป็นคำที่แบบ มันยังมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันหลายอย่างอยู่ในบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณที่สนับสนุนผลงานมาตลอดนะคะถ้าไม่มีนักอ่านที่สนับสนุนเนี่ยก็คงจะไม่มีแซมทุกวันนี้ก็คงไม่มีแรงทำต่อนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไปหาที่งานสัปดาห์หนังสืออย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งที่ไปงานสัปดาห์หนังสือก็จะมีนักอ่านที่มาหามาคุยด้วยมาขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบสิ่งเหล่านี้แหละเป็นเขาเรียกว่าแบตเตอรี่ให้แซมก็คือ การได้เจอนักอ่านเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ทำให้แซมมีพลังที่จะไปต่อกับการเขียนค่ะก็ขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ หลังจากนี้สัญญาว่าจะทำงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะมีความสุขกับการเขียนไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าแซมมีความสุขงานก็จะมีความสุขนะคะก็แบบ เดี๋ยวก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็พยายามเอาคอมเมนต์ของทุกคนมาซ่อมแซมในส่วนที่เราขาดหายไปซึ่งมันก็ยังมีก็ไม่ได้เก่ง ยังไม่ได้มองว่าเป็นนักเขียนที่เก่งขนาดนั้นก็ แต่ก็ยังอยากเก่งมากขึ้นอีกนะคะก็เดี๋ยวจะพยายามปรับเขาเรียกว่าปรับปรุง จากทุกๆ feedback ที่ได้รับมาแล้วก็จะทำเป็นงานใหม่ที่ คิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆในอนาคตค่ะฝากผลงานนิยายนะคะ ตอนนี้ก็มีนิยายที่วางขายอยู่หลายเรื่องนะคะตามร้านหนังสือทั่วไปนะคะแล้วก็มีซีรีส์เรื่องการุณยฆาตซึ่งเรื่องนี้เป็น นิยายของแซมที่ได้ถูกดัดแปลงเป็นซีรีส์นะคะการุณยฆาตก็เป็นผลงานของทาง oneD Original นะคะคิดว่าน่าจะได้ชมกัน เร็วๆนี้ค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ